เอาละครับวันนี้พบกับผมนะครับเจตีซีนะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในคลิปรีวิวบ้านนะฮะ ไม่รู้ไม่มีอะไรทำมีคิดคอนเทนต์ไม่ได้เลยมันรีวิวบ้าน นี่ก็คือหน้าบ้าน นี่คือข้างบ้านข้างในเดี๋ยวไปดูกันเลย คลิปนี้รีวิวทั้งของด้วย โอเคป่ะ มองที่อะไรเห็นบ้างเนี่ย ผมก็ตากผ้าไปนะ นี่ก็คือห้องเก็บผ้า ไม่พาไปรีวิว ข้างหลังบ้าน เปิดไฟแป๊บ มืดไหม เนี่ยอันนี้ก็คือห้องกินข้าวนะ นี่คือห้องน้ำไม่ให้ดูดีกว่า นี่ก็คือห้องครัวนะครับทุกคน มืดไหม ฝั่งห้องนี้ผมก็ไม่พาไปดูนะ ค่อยดูอีพีหน้า ขอปิดตู้แป๊บ นี่คือห้องนอนผมนอนกับย่า เนี่ยคอม ไปจะ ขอปิดหน้าแป๊บนี่คือตู้ครับราคาสักประมาณ 20,000 นะอันนี้ 20,000 อันนี้ก็คือตู้อีกตู้หนึ่งราคา 12,000 เตียงนี่ก็ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ ตีไปเลย 17,000 นี่พัดลมโง่ๆอันหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมแคสเกม ก็จริงอะห้องแคสเกมผมอยู่ห้องต่อไปตรงโน้นที่ผม ไม่ไปรีวิวอะ เราก็เลย เอามาไว้ตรงนี้ก็คือไม่อยากพาไปดูฝั่งนู้น นี่คือโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้งเห็นไหม นี่คือหน้าบ้านลืมพาออกไปลืมแล้วแป๊บเดียว เปิดไฟแป๊บ นี่คือคอม ผมจะบอกราคาเลยเครื่องนี้ ประมาณ เอาตี 3,000 เครื่องนี้ 3,000 แรม 2ก็คือแรมกากๆเลย แต่ก็มีคลิปให้ทุกคนดูนี่คือสิ่งที่ผมไว้เด็กเดี๋ยวผมจะอัดคลิปอีก นี่คือเมาส์ประมาณราคาถูกๆอ่ะประมาณ118 บาทแก้วนี่ก็แก้วที่ผมไปโรงเรียนใครเป็นเพื่อนกูมึงก็รู้ ขอเพลงคำหยาบเนี่ย เนี่ยคือพัดลม โง่ๆอันหนึ่ง นั่นคือตู้โง่ๆอันหนึ่งนั่นก็คือตู้ แล้วก็ประตูแล้วก็ตู้ บ้านกูนี่มีแต่ตู้ เนี่ยคือที่นั่งไอ้หลังของผมนะ ล็อกไหม เนี่ย คลิป โรบอกอันนี้ผมพูดมีคนขอเข้ามา อย่าลืมไปดูด้วยนะ เนี่ย แม่งซูมอะไรใกล้กันนะเนี่ย เปิดหน้าดีไหมวะ ไม่เปิดดีกว่า นี่คือม่านและนี่คืออาผมนี่ก็คืออาร์นี่อาคนนี้อาผู้หญิงนี่อาผู้ชาย ขอโทษครับ นี่คือที่แขวนอะไรของผมไม่รู้จัก นี่ก็คือทีวีที่กล่องพัง นะครับนี่ก็คือแมสอันโง่ที่ผมไว้โรงเรียน วงเล็บยังไม่ได้ซัก นี่คือตู้นมตู้เฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ใครมาวะ เปิด ดูไปดูแป๊บ ชเวบบอกมี นั่นคือรถโง่คันหนึ่ง เดี๋ยวขอปิดไฟในบ้านเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูรถ อันนี้ก็คือจักรยานโง่ๆของผมกับน้องนี่ คันนี้รถเก่าคันนี้รถคันใหม่ เก่าแล้ว ไม่เห็นก็ขออภัยกล้องบ้านกูมืด ดูปี ยังไม่ต่อทะเบียนดี ขอบก็เหมือนเดิมขยะเยอะไม่ได้ล้าง อ่ะ นี่คือรถเก๋งมาผมตอนป.3 แล้วกูพาไปดูในบ้านอีก ลืมรีวิวไปห้องนึงนี่หว่า เปิดไฟแป๊บนี่คือห้องอัดโต๊ะ ห้องอาของผม นี่คือเตียงนอนของอาผม มืดใช่ไหมล่ะจะเปิดไฟให้ ไปผิดดวง นี่ ห้องอาผม นี่คือตู้เสื้อผ้า นี่คือโต๊ะเครื่องแป้ง ไปแล้ว นี่คือสิ่งตอนเด็กของผม เนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้จะเสียงคลิปนี้จะไปหน่อยเพราะไม่ได้เตรียมไว้ อย่าลืมไปดูคลิปกันด้วยนะ นี่คีย์บอร์ดนี่คือ ไปหนึ่ง นี่คือปุ่มโง่ๆที่มันนับหายไปนะ เปิดแฟลชแม่งเลยนี่คือนมที่กูเด็ก นี่คือน้ำที่กูเด็ก และนี่คือเมาส์ที่กูใช้นี่คือพัดลมที่กูใช้แค่นี้ก็ไปละบ๊ายบาย